บ้านนาเติง เวียงเงิน อยู่ติดกับแม่น้ำคง ซึ่งเป็นแม่น้ำใหญ่ไหลมาจากป่าดงพงไพรดอยสูงสลับซับซ้อน ฤดูฝนน้ำในแม่น้ำคงจะล้นฝั่ง ไหลเข้ามาท่วมพื้นที่ลุ่มในเขตบ้านนาเติงและเห็นขาวปลาไปทั้งสิ้น บ่อน้ำสระน้ำที่ชาวบ้านขุดไว้จะมีน้ำขังเต็ม ครั้นพอฤดูน้ำหลากผ่านไปพวกปลาน้อยใหญ่นานาชนิดทั้งหลายที่ว่ายกลับลงสู่แม่น้ำไม่ทันก็จะติดอยู่ในบ่อในสระทั่วไป ปลาแม่น้ำคงตัวใหญ่เท่าแขนเท่าขาถึงหน้าแล้งชาวบ้านเจ้าของบ่อสระจะวิทน้ำออกจากบ่อสระเหล่านั้นปลานานาชนิดจะถูกจับไปขายที่กาดเวียงเงินทั้งปลาเป็นและปลาตายเป็นรายได้สำคัญอย่างหนึ่งของชาวบ้านนาเติง ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยพ่อแม่และลูกชายซึ่งยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ ครอบครัวนี้มีสระน้ำใหญ่อยู่กลางนาพอถึงฤดูแล้งทุกๆปีก็จะวิทน้ำจับปลาเหล่านั้นได้ปลาเป็นร้อยๆตัวเอามาขังไว้ในโอ่งน้ำใหญ่ที่มีอยู่หลายใบใต้ถุนเรือน ชาวบ้านส่วนมากพอวิทปลาได้ก็มักจะหาปลาสดๆหรือใส่เกวียนใส่ล้อไปส่งขายที่กาดหลวงหรือกาดนัด แต่ครอบครัวนี้นิยมทำปลาตากแห้งขายการทำปลาตากแห้งก็จะต้องทำให้พวกมันตายเสียก่อนจึงจะผ่าท้องเอาเครื่องในออกแล้วเอาไปตากแดดให้แห้ง ปลาแทบทุกตัวล้วนตัวใหญ่ๆวิธีทำให้มันตายคือต้องเอาท่อนไม้แข็งๆทุบลงไปที่ส่วนหัวของมันอย่างแรงดังปักปลาที่ถูกทุบหัวก็จะดิ้นพลัดพลาดอย่างเจ็บปวดบางตัวก็ตายทันทีแต่บางตัวก็ตายยากต้องทุบซ้ำๆเป็นภาพที่ลูกชายตัวน้อยเห็นแล้วก็กลัวจนตัวสั่นไม่อยากจะมองสงสารปลาที่เห็นมันเจ็บปวดทุกข์ทรมาน มันเจ็บนะ มันเจ็บนะ เด็กชายพูดทำตาโต ไม่เจ็บหรอกลูกปลามันไม่เจ็บพ่อกับแม่พูดปนหัวเราะทำไมมันไม่เจ็บเลือดไหลออกเต็มหัวมันนั่น เด็กน้อยยังคงตัวสั่น มันเป็นปลามันไม่เจ็บหรอกมันเป็นอาหารของเรามันเป็นอาชีพของพ่อแม่ต่อไปลูกโตขึ้นลูกก็จะต้องช่วยพ่อกับแม่ทำปลานะลูกเราต้องช่วยกัน พ่อแม่ช่วยกันปลอบโยนลูกชายคนเดียวของตัวเอง ครั้นต่อมาเมื่อลูกชายอายุได้ 7-8 ขวบวันหนึ่งพ่อก็เอ่ยขึ้นหลังจากจับปลามาได้ว่า จายเฮือง ลูกโตแล้วมาหัดช่วยพ่อกับแม่ทำปลาเถอะลูก ปีนี้ได้ปลามาก มาช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ พ่อบอกแล้วก็ยื่นไม้ทุบปลาให้ บังคับให้หัดทุบปลา ไม่เอา กลัว เด็กชายสั่นหน้าไปมาถอยหลังกรูด มา มาหัดทำ พ่อดุและบังคับ แกไม่หัดทำเมื่อไรจะเป็นเล่า สำออยอย่างนี้ โตขึ้น หาอยู่หากินกับเขาไม่เป็น จะอดตายนะ มา มานั่งนี่ พ่อจะสอนให้ จายเฮือง เห็นพ่อทำหน้าดุ เสียงดุก็กลัว จำใจนั่งลง พ่อก็สอนให้ทุบหัวปลา เอามือซ้ายกดตัวของมันไว้แน่นๆ แล้วทุบลงไปแรงๆอย่างนี้ อย่างนี้ พ่อสอนพลางทำให้ดูเป็นตัวอย่าง จายเฮืองขัดพ่อไม่ได้ ก็ต้องจำใจทุบหัวปลานับตั้งแต่วันนั้น ตอนแรกยังไม่ชำนาญ กว่าจะตายก็ต้องทุบซ้ำๆอยู่หลายที ภาพปลาดิ้นปัดๆอย่างเจ็บปวดก่อนจะตายนั้นติดตา ใจสั่นรัวอยู่นานกว่าจะหาย สงสารก็สงสาร กลัวก็กลัว แต่ก็ต้องจำใจทำเรื่อยมา จนกระทั่งอายุได้ 13 ปี ทุบหัวปลาไปหลายร้อยตัวเลยทีเดียว ต่อมาแม่ซึ่งเคยแข็งแรงก็เริ่มเจ็บป่วย เป็นไข้กระเสาะกระแสะ อาการไข้ของแม่นั้นประหลาด ตัวสั่นเทารุ่มร้อนและปวดหัว แม่จะครางอย่างน่าสงสาร น่าเวทนาว่า โอ๊ย ปวดหัวเหลือเกิน ปวดเหมือนหัวจะแตกอยู่แล้ว โอ๊ย พ่อพยายามซื้อหายามารักษาหลายขนาน แต่ก็ไม่หาย แม่นอนซมอยู่กลางเรือน กินข้าวกินน้ำไม่ค่อยได้ อ่อนแรงลงทุกทีทุกที ประมาณเดือนเดียวเท่านั้นแม่ก็ตาย ก่อนจะสิ้นใจ แม่ครวญคราง ทุรนทุราย คล้ายเจ็บปวดแสนสาหัส เอามือกุมหัวหน้าตาบูดเบี้ยวเหยเก ดวงตาเบิกโพลง พอแม่ตาย พ่อก็ให้จายเฮือง บวชเป็นเจ้าส่างสามเณร จูงศพของแม่ไปเผาที่ป่าช้าหลังวัดนาเติง ภาพของแม่ที่ถูกเผาอยู่กลางกองไฟ เป็นภาพที่เจ้าส่างเฮืองเศร้าสะเทือนใจมาก พ่อซึ่งยืนซึมอยู่ข้างๆ ก็น้ำตาไหลย้อยลงอาบแก้ม ยกมือขึ้นปาดน้ำตาครั้งแล้วครั้งเล่า พึมพำสะอื้นอาลัยจนญาติพี่น้องต้องมาช่วยกันปลอบโยน เผาศพแม่แล้วเจ้าส่างเฮืองก็ยังไม่สึก ท่านครูบาเจ้าอาวาสวัดนาเติงบอกสอนว่า เจ้าส่างเฮือง แม่เจ้าตายแล้ว บวชต่อไปเถอะ ยิ่งเจ้าบวชนาน แม่ของเจ้าก็จะยิ่งได้บุญ เมื่อแม่ตายจายเฮืองบวชพ่อก็อยู่บ้านคนเดียวทีแรกพ่อก็เที่ยวไปเที่ยวมามันเยี่ยมเยียนเจ้าส่างเฮืองอยู่เสมอเสมอแต่ครั้นพอนานวันเข้า3 เดือน 4 เดือนพ่อก็เงียบหายไปไม่มาอีกเลยเจ้าส่างเฮืองคิดถึงพ่อเป็นห่วงว่าพ่อจะไม่สบายหลังจากฉันเพลอิ่มแล้วล้างถ้วยล้างจานแล้วก็จึงกราบขออนุญาตท่านครูบาเจ้าอาวาสขึ้นว่า ท่านครูบา เฮาใจถึงป้อเฮา เฮาขออนุญาตไปเยี่ยมพ่อนะครับ ท่านครูบาก็มองหน้าแล้วพูดขรึมๆว่า เจ้าส่างเฮืองไปแล้วก็รีบกลับมากลับให้ทันก่อนเวลาทำวัดเย็นนะ ระยะทางจากวัดนาเติงไปบ้านนั้นอยู่ไกลประมาณ2 กิโลเมตรเดินลัดเลาะตามเส้นทางซึ่งเป็นป่าโปร่งรายล้อมอยู่รอบด้านเจ้าส่างเฮืองเดินบ้างวิ่งบ้างในไม่ช้าก็ไปถึงเห็นบ้านปิดเงียบเชียบจึงร้องเรียกหาพ่อแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับมาเจ้าส่างน้อยเดินขึ้นไปเปิดประตูเรือนซึ่งเอาไม้ขัดไว้เปิดเข้าไปเที่ยวมองหาแต่ก็ไม่เห็นหม้อข้าวเตาไฟไม่มีรอยหุงเห็นเสื้อและผ้าซิ่นตัวเก่าของแม่พาดอยู่กับราวไม้ลมพัดสะบัดไหวไปมาเป็นภาพที่ทำให้ใจอาวรณ์อาลัยวังเวง พ่อ พ่อ เจ้าส่างน้อยเดินร้องตะโกนอยู่อีกครู่หนึ่งก็แน่ใจว่าพ่อไม่อยู่บ้านจึงปิดประตูแล้วลงจากเรือนเดินตรงไปยังบ้านญาติที่อยู่แถวนั้นเอ่ยถามเขาขึ้นว่า ไม่สูงค่าป้าเฮาไปไหนไม่เห็นอยู่เฮือน ญาติคนนั้นก็บอกเจ้าส่างน้อยด้วยสายตาที่เวทนาแล้วพูดบอกด้วยน้ำเสียงที่คล้ายจะปลอบโยนว่า เจ้าส่างพ่อของเจ้ามีเมียใหม่แล้วเขาย้ายไปอยู่บ้านเมียใหม่ที่หนองขุน ปิดบ้านทิ้งไว้เกือบเดือนแล้วยังไม่กลับมาเลย ทันทีที่รู้ว่าพ่อมีเมียใหม่เจ้าส่างเฮืองก็ใจหายห่อเหี่ยวไม่รู้ว่าเป็นอะไรพูดไม่ออกบอกไม่ได้เดินก้มหน้างุดงุดกลับวัดอย่างเหงาหงอย ภาพเสื้อและผ้าซิ่นตัวเก่าของแม่ที่ตากทิ้งอยู่บนราวในเรือนร้างหวนกลับขึ้นมาให้เห็นคิดแล้วเจ้าส่างเฮืองก็ยิ่งเศร้าใจเที่ยวขากลับเจ้าส่างเฮืองแทบไม่มีแรงเดินเฝ้าครุ่นคิดกลับไปกลับมาว่า แม่ก็ตายจากไปแล้วพ่อก็มีเมียใหม่ต่อแต่นี้เฮาจะอยู่กับใครเฮาจะอยู่กับใคร พอถึงวัดในตอนใกล้ค่ำอาบน้ำอาบท่าแล้วไปทำวัดที่ศาลาท่านครูบาเจ้าอาวาสก็ถามขึ้นว่า เจ้าสางเฮืองพ่อของเจ้าสบายดีเหรอ เจ้าสางเฮืองก็ก้มหน้าไม่ยอมตอบไม่รู้ว่าจะตอบว่าอย่างไรได้แต่ก้มหน้ามองพื้นกระดานกลั้นน้ำตาท่านครูบาก็สงสัยถามย้ำขึ้นอีกครั้งว่า เจ้าสางเฮืองเจ้าเป็นสังเหรอข้าถามทำไมไม่ยอมพูด เจ้าสางอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันรับรู้ถึงความเป็นไปก็ตอบคำถามแทนว่า
ท่านครูบาเจ้าส่างเฮืองมันเสียใจ พ่อของมันมีเมียใหม่แล้วย้ายหนีไปอยู่บ้านเมียใหม่มันไม่ได้เห็นหน้าพ่อของมันครับ
ท่านครูบาได้ฟังความเป็นไปก็นิ่งอึ้งจ้องดูเจ้าสางเฮืองด้วยความเวทนาครู่ต่อมาท่านก็พูดปลอบว่า เจ้าสางเฮืองเอ้ยอย่าเสียใจเลยจงบวชอยู่ที่วัดนี้ต่อไปข้าจะดูแลเจ้าเองเจ้าสางเฮืองซึ่งก้มหน้านิ่งอยู่ก็น้ำตาหล่นแมะแมะลงบนพื้นกระดาน และกลางดึกคืนวันนั้นขณะที่กำลังนอนหลับอยู่ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเสียงหมาวัดหอนเกลียวรับกันเป็นเสียงโหยหวน เจ้าส่างเฮืองผวาความรู้สึกกึ่งหลับกึ่งตื่นได้ยินคล้ายเสียงเรียกของแม่ดังแว่วมาในความมืดจึงรีบลุกขึ้นมองไปทางหน้าต่างโอ้อะไรนั่นท่ามกลางเงาสลัวในคืนแรมได้เห็นแม่ยืนอยู่กลางลานดินไฟลุกท่วมตัวหวีดร้องด้วยน้ำเสียงท่าทางที่ทุกข์ทรมาน
เจ้าส่างเฮืองลูกแม่ ช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย เจ้าส่างเฮือง
ภาพและเสียงของแม่ทำให้เจ้าสางเฮืองตกใจตะโกนร้องลั่นขึ้นสุดเสียง
แม่ แม่
ลั่นไปทั้งศาลายามรัตติกาล ทั้งพระและเจ้าสางที่อยู่ในศาลาหลังนั้นสะดุ้งตื่นพากันมารุมล้อมถามว่า
เจ้าส่างเฮืองแกเป็นอะไรแกฮ้องทำไม แม่ แม่เฮาถูกไฟไหม้ เฮาเห็นแม่ของเฮาแม่มายืนฮ้องอยู่บนลานดินนั่นเฮาเห็นแม่ของเฮา
เจ้าสางเฮืองพูดบอกทุกๆคน โอ้แกฝันไปเจ้าสางเฮืองแม่ของแกไม่ได้มาหรอก พระบางรูปก็ปลอบโยนในขณะที่เสียงหมาก็ยังคงหอนแว่วมา เจ้าสางเฮืองตัวสั่นเทาขนลุกขนพองต่อภาพร้ายในฝันของตนเองเหตุการณ์ประหลาดลี้ลับนี้เกิดขึ้นอีกหลายหนจนท่านครูบาเจ้าอาวาสเองก็งวยงงสงสัยว่า หรือเจ้าสางเฮืองจะเห็นผีแม่ของตัวเองมาหาจริงๆ เพราะทุกๆคืนที่เกิดเหตุการณ์นั้นจะได้ยินเสียงหมาหอนอย่างน่ากลัวทุกครั้งไป กาลเวลาผ่านไปอีก4 ปีเจ้าส่างเฮืองอายุได้17 ปีเต็มภาพผีของแม่ที่ถูกไฟลุกท่วมก็ยังคงมาปรากฏให้เห็นในความฝัน แล้วในปีนั้นประมาณเดือน 5ปลายเดือน ก็เกิดเหตุร้ายมีคนมาส่งข่าวว่า
เจ้าสางเฮิงพ่อของเจ้าตายแล้วถูกคนหายรุมตีนอนตายอยู่ริมทางเปลี่ยวในหมู่บ้านเมียใหม่ที่หนองขุนโน่น
เจ้าสางหนุ่มก็รีบรุดไปดูศพพ่อครั้นได้เห็นก็ต้องเบือนหน้าหนีเพราะหัวของพ่อแตกยุบกระโหลกแตกเป็นภาพที่น่าสยองใจเรื่องร้ายๆไม่หมดเพียงแค่นั้นพอเดือน6กลางเดือนตอนดึกสงัดเจ้าส่างเฮืองฝันร้ายอีกครั้งโดยฝันว่าเห็นปลาเป็นจำนวนมากล้วนตัวใหญ่ๆตะเกียกตะกายมารุมล้อมอ้าปากกว้างฟันแหลมคมเต็มปากทำท่าจะขย่ำกัดท่าทางของพวกมันดุร้ายน่ากลัวเจ้าส่างเฮืองวิ่งหนีสุดชีวิตพวกปลาผีฝูงนั้นนับร้อยๆตัวพุ่งตามไม่ยอมหยุดเขาเสียหลักเตะสะดุดล้มลงปลาใหญ่ตัวหนึ่งกระโดดเข้ามากัดเข้าที่หัวของเขาอย่างแรงเจ้าส่างเฮืองเจ็บปวดร้องโอ้ยสะดุ้งตื่นตัวสั่นเถิม แล้วนับตั้งแต่ฝันว่าถูกปลากัดเขาก็เริ่มปวดหัวปวดปวดอย่างรุนแรงจนแทบจะทนไม่ไหว เอามือกุมหัวนอนดิ้นร้องกินยาก็ไม่หาย ท่านครูบาเจ้าอาวาสพระและเจ้าส่างในวัดต่างพากันสมเพชเวทนาต่ออาการป่วยประหลาดของเจ้าส่างเฮืองแต่ก็จนใจไม่รู้ว่าจะรักษาได้อย่างไร ก่อนวันเข้าพรรษามีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งแบกกลดสะพายบาตรเดินเข้ามาหาเจ้าอาวาสวัดนาเติงมาแจ้งความประสงค์ว่าจะขอพักจำพรรษา3 เดือนที่วัดแห่งนี้ท่านครูบาเจ้าอาวาสก็เอ่ยอนุญาตให้เจ้าส่างเฮืองนำพาท่านไปพักอยู่ที่วิหารเก่าซึ่งยังว่างอยู่อีกหลังหนึ่ง เจ้าส่างเฮืองเมื่อแรกเห็นพระธุดงค์หนุ่มก็พลันบังเกิดความเคารพศรัทธามากช่วยปัดกวาดวิหารเก่าหลังนั้นจนสะอาดให้ท่านได้เข้าพักพูดบอกแนะนำสถานที่โดยเรียกพระหนุ่มรูปนั้นว่า
หลวงพี่หากมีสิ่งใดขาดเหลือก็บอกเฮานะเฮาชื่อเจ้าสางเฮือง
พระภิกษุหนุ่มยิ้มให้แล้วเอ่ยยังเมตตาขึ้นว่า ยินโจมเจ้าส่างเฮือง ยินโจมขอบใจนะ น้ำเสียงและสายตาอันอ่อนโยนของท่านสร้างความประทับใจให้เจ้าส่างเฮืองมากตอนเช้าตรู่เจ้าส่างเฮืองก็มารับนำพาท่านไปบิณฑบาตในหมู่บ้านพอนานวันเข้าก็เริ่มคุ้นเคยกันมากขึ้นมากขึ้น อยู่มาวันหนึ่งขณะเดินกลับจากบิณฑบาตมาด้วยกันถึงกลางทางในป่าโปร่งจู่ๆเจ้าส่างเฮืองซึ่งอุ้มบาตรตามหลังมาก็อุทานเสียงสั่นรัวว่า
หลวงพี่หลวงพี่โอ้ยเฮาปวดหัว เดินต่อไปไม่ไหวแล้ว
พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยหันกลับไปมองได้เห็นเจ้าส่างเฮืองยืนตัวสั่นโงนเงนหน้าซีดขาวแล้วอึดใจเดียวเท่านั้นก็ทรุดลงบาตรที่อุ้มอยู่หลุดมือตกดินข้าวหกกระจัดกระจาย เจ้าส่างเฮืองเป็นสังเหรอเป็นสัง พระภิกษุหนุ่มถาม
เฮาปวดหัว โอ้ยปวดหัว
พูดพลางเอามือกุมขมับนอนดิ้นจีวรหลุดลุ่ยพระภิกษุหนุ่มวางบาตรลงบนพื้นดินแล้วช้อนศีรษะเจ้าส่างเฮืองมาหนุนตักของตนด้วยความกรุณา
ปวดหัว โอ้ยปวดหัว
เจ้าส่างเฮืองยังคงครวญครางน้ำตาไหล
ช่วยด้วยปวดหัวเหลือเกิน
พระภิกษุหนุ่มเห็นอาการผิดปกติเช่นนั้นก็เพ่งดูด้วยฌานฤทธิ์แล้วก็อย่างรู้ด้วยมโนมยิทธิคือฤทธิ์ทางใจของท่านในบัดดลนั้นว่า โอ๋หนอเจ้าส่างนี้ที่เป็นไปเพราะผลแห่งวิบากกรรมแต่ยังไม่ถึงคาดยังพอจะช่วยได้เพราะบุญเก่าแต่ปางก่อนนั้นเคยทำมา รู้ชัดดังนั้นแล้วพระภิกษุหนุ่มผู้ทรงฌานก็สำรวมจิตก้มเป่าลงไปที่ศีรษะของเจ้าส่างด้วยพลานุภาพแห่งพระสังฆคุณอันประเสริฐของท่านพลันอาการเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนถูกทุบหัวอย่างแรงครั้งแล้วครั้งเล่าของเจ้าส่างเฮืองก็ค่อยๆบรรเทาเบาบางลงอย่างรวดเร็วลุกขึ้นนั่งได้ประนมมือก้มกราบพระภิกษุหนุ่มด้วยความซาบซึ้งในพระคุณเมื่อพากันกลับมาถึงวัดแล้ว ตอนเย็นหลังจากทำวัดสวดมนต์เจ้าส่างเฮืองก็มากราบพระภิกษุหนุ่มอีกครั้งเล่าเรื่องความเป็นไปในชีวิตของตนตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันให้ฟังรวมทั้งเรื่องความฝันสองประการ คือฝันเห็นแม่ถูกไฟไหม้ท่วมตัวมาหวีดร้องให้ช่วยอยู่เสมอเสมอตลอดระยะเวลา4 ปีและฝันว่าถูกปลามากมายมารุมกัดอย่างน่ากลัวทำให้ปวดหัวจนแทบขาดใจอย่างที่ท่านได้เห็นในตอนเช้าพระภิกษุหนุ่มจึงได้เฉลยสาเหตุแห่งความฝันร้ายและอาการปวดหัวอย่างรุนแรงนั้นให้เจ้าส่างฟังว่า เจ้าส่างเฮือง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นวิบากกรรมปาณาติบาต ตอนนี้แม่และพ่อของเธอกำลังรับกรรมอยู่ในอบายภูมิมีทุกข์แสนสาหัส ส่วนตัวเธอก็จะต้องปวดหัวทรมานอยู่เช่นนี้ต่อไป จะไม่มียาชนิดใดรักษาหาย เจ้าส่างเฮืองได้ฟังก็น้ำตาไหล รู้สำนึกว่าเป็นจริงแท้ ตอนที่ตัวเองปวดหัวนั้นได้เห็นปลามากมายมายิ้มเยาะด้วยความสะใจอยู่ตลอดเวลา พวกปลาเหล่านั้นมันพูดเป็นภาษาใจเย้ยหยันยังจำได้ว่า ยังไง เป็นยังไง เจ้าคนใจร้าย เจ้าทุบหัวพวกข้า ตอนนี้กรรมสนองเจ้าแล้ว รู้สึกอย่างไร รู้สึกอย่างไร เจ้าส่างเฮือง ตัวสั่นเทาประนมมือพูดอ้อนวอนขึ้นว่า หลวงพี่ได้โปรดช่วยเฮาด้วย ที่เฮาทำไป เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ เฮาจะทำอย่างไรดี เพื่อแก้กรรมเหล่านั้น เฮาทรมานเหลือเกิน เฮาสำนึกแล้ว เฮาจะทำอย่างไรดี พระภิกษุหนุ่มจึงแนะนำขึ้นด้วยความเมตตาว่า เจ้าส่างเฮือง เธอจะต้องแก้กรรมหนักของเธอด้วยบุญ คือทานศีลและภาวนา 1. นับแต่นี้ไป เธอจงอธิษฐานว่าจะขอบวชถวายชีวิตแก่พระศาสนา จะไม่ยอมสึกเลย 2. ต้องหมั่นให้ทาน รักษาศีลให้บริสุทธิ์ และปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนาอยู่เนืองๆทุกวันคืน 3. จงหมั่นแผ่เมตตากรวดน้ำอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรคือปลาทั้งหลายที่เธอเคยทุบเคยฆ่า ขอให้พวกเขาจงอนุโมทนา จงให้อโหสิกรรมเลิกพยาบาทจองเวร 4. จงหมั่นกรวดน้ำอุทิศบุญการปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนาให้แม่และพ่อของเธอด้วยทุกครั้ง บุญเหล่านี้จะช่วยบรรเทาวิบากกรรมพ่อแม่ของเธอให้ลดลงได้ หากเธอตั้งใจทำอย่างนี้ทุกวันคืน ภายในเวลาไม่กี่ปีก็คงจะเห็นผลดีอย่างแน่นอน เธอจงเชื่อมั่นในคุณของการปฏิบัติธรรม เจ้าส่างเฮืองได้ฟังก็ตัดสินใจทันทีด้วยความมุ่งมั่นพูดขึ้นว่า หลวงพี่ เฮาจะทำตามคำแนะนำของท่าน เฮาจะขอบวชตลอดชีวิต ขอให้หลวงพี่สั่งสอนวิธีปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนาให้เฮาด้วยเถอะ และต่อจากนี้ไป เฮาจะขอเรียกท่านว่าพระอาจารย์ จะเชื่อฟังคำสอน จะปฏิบัติตามคำของท่านตลอดไป สาธุ เจ้าส่างเฮือง สาธุ พระภิกษุหนุ่มอนุโมทนา และนับตั้งแต่วันนั้นตลอดกาลพรรษา เจ้าส่างเฮืองก็เรียนรู้ฝึกหัดพระกรรมฐานทั้งสมถะและวิปัสสนา ด้วยบุญเก่าของตนที่เคยสั่งสมไว้ดีแล้วในอดีตกาล ทำให้คุณธรรมของเจ้าส่างเฮืองเพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว ครั้นพอออกพรรษาแล้ว พระธุดงค์หนุ่มจากเมืองไทยรูปนั้นก็แบกกลดสะพายบาตรเดินจาริกต่อไป เจ้าส่างเฮืองอาลัยอาวรณ์ท่านมาก เขาเดินตามไปส่งท่านจนสุดทางของหมู่บ้าน ก่อนจะจากกัน ท่านหันมาสอนเจ้าส่างเฮืองเป็นครั้งสุดท้ายว่า ยัสสะปาปังกตังกัมมัง กุสเลนะปิทียติ โสมังโลกังปภาเสติ อัปพามุตโตวะจันทิมา คนที่ทำบาปแล้วสำนึกบาปมันสร้างสมบุญกุศล ย่อมจะทำให้โลกมืดของตนสว่างไสวขึ้นมาได้ ประดุจดังดวงจันทราที่ลอยพ้นจากม่านเมฆ ฉะนั้นเมื่อเจ้าส่างเฮืองได้ฟังก็ก้มกราบแทบเท้าท่านด้วยความเคารพศรัทธา ยืนมองตามท่านด้วยความรักอาลัย จนท่านลับหายไปจากสายตา แล้วอีก3 ปีต่อมาเจ้าส่างเฮืองก็อายุครบ20ได้บวชเป็นพระในพระพุทธศาสนา เขากลายเป็นพระเฮืองที่มีศีลาจารวัตรเคร่งครัดน่าเลื่อมใส เจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่เนืองนิด อายุ 25 ปี อาการปวดศีรษะด้วยวิบากกรรมที่เคยเป็นอยู่ก็หายไป พออายุ 35 ปี พรรษาได้ 15 ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดนาเติง เป็นพระสุปฏิปันโน เป็นเนื้อนาบุญอันดีงาม สาธุชนชาวนาเติง เวียงเงิน เคารพนับถือท่านมาก เรียกชื่อท่านว่า ครูบาเฮือง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ครูบาเฮือง